เมนูลาบไก่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู ก็คือเมนูลาบไก่นะ แต่ว่าเราใช้ส่วนผสมของ ใช้ไก่ เป็น น่องไก่นะ นี่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ก็มี ต้นหอม หัวเป็นช่วงอันหัวของเขาเนาะ หัวหอมซอย ต้นหอมซอย ผักชีซอย แล้วก็มะนาว นี่เป็นผักเครื่องเคียง ผักเครื่องเคียงก็จะมีผักชีกับต้นหอม เนี่ยคือ การทำลาบจะให้อร่อย ก็คือจะต้องมีผักเครื่องเคียง หลังจากนั้นเราก็ต้มน้ำ เพื่อจะคั่วไก่นะ ปกติคนอื่นเขาจะเอาไปคั่วแต่เราคือชอบสุกๆ เราก็เลยใช้น้ำร้อน ก็ประมาณนี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร พอน้ำร้อนเดือด ก็เอาไก่นำไก่ที่เราต้องการคั่วลงไป แล้วคนขลุกขลิกสักครู่เดียว จริงๆแล้วการทำอาหารในแต่ละวัน คือเราไม่จำเป็นต้องแบบมีพิธีรีตองอะไรมากมายอันนี้เราเป็นคนที่แบบกินแบบบ้านๆนะ ทำแบบบ้านๆ นี่ก็ไก่คั่วที่สุกแล้ว นี่ก็เมนูไก่เหมือนกัน พอไก่สุกเราก็บีบมะนาวลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา และพริกป่น ข้าวคั่ว จากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไป ก็โคเลโคเลให้เข้ากัน เป็นอันว่าเนี่ยคือเมนูลาบไก่คือเสร็จแล้ว แล้วเราก็นำมาจัดจานกันเลย นี่คือเสร็จพร้อมเสิร์ฟ นี่จัดจานให้สวยงาม ก็ออกมาเมนูลาบไก่ ผักเครื่องเคียงก็ประมาณนี้ แล้ววันนี้เราก็จะทานมีไก่ทอดด้วย มีไก่ทอด มีลาบไก่ มี ผัก ก็คือ ภาพรวมก็ออกมาประมาณนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่